ถึงบ้านแล้วครับ
จอยดอกไม้เห็นดี จอยใจแม่ ตายแล้วลงแล้วเป็น อีหยังแนมหยังดุกดิก
นี่ครับ แอดมินเพจปลอม
คุณดุกดิก พี่ ยืนแนมอยู่
มันก็งงอยู่ มันก็สิว่าอุ้งอิง
ไปมาจะเสร็จ
อุ้งอิง
บักโดไปใส่
มันสิเอิ้นนะ แต่ว่าอุ้งอิงบ่ได้ยินนะ
บักโดไปใส่วะ
ปูนอยู่ เฮียนหลังที่หนึ่งพุ่นน่ะ
อยู่หน้า
เฮียนหน่อยหลังแรก
หน้าน่ะหน้าน้อย
เอ้า
แดนหาสาวอยู่
คือบ่ได้ยินเสียงรถทางเสียง
แดนหาลอยมาเลยเหรอโด
เอาพอชิตาบ่ทันมาบ่
มาบ่ทัน
เอ้าคือจังนำหลังมา
เด้
อืม หนูแสดงว่าหนูยังหลายอยู่เนาะ
บ้างมือได้สี่โต้ไอ้บ้างมือได้สองโต้
โอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่
อยู่ในตู้เย็นยังอีก
เดี๋ยวจะออม
ปิดไว้
กินกับพ่อชิตาก่อน ถ้าพ่อนนท์เลาสิมากินบ่เรากินบ่หนูกินอยู่นะ
โอ้มื้อนั้นเพิ่นก็กิน
กินอยู่ โดดมาแล้ว นี่มาแล้ว มาแล้ว โดมคือดีใจแต่ เฮ้ย โม มาเบิ่งดุกดิกนี่
ดุกดิก ดุกดิก บอกดุกดิกเอาบอกดุกดิกเอา โอ้ยโดดโอ้ยเหยียบตีนกู
ระวังระวังมัน ระวังมันขูดเด้เล็บมันคมเด้
บอมันบ่ขวด
บ่
แขวมันจะบ่คม นี่เอาบ่มีใครสนใจโดดเลย โด
มีเสื้อผ้ากับรองเท้ามาให้มันเยอะ
ไผ
โดดิโดคือดีใจแฮงบังมันนอน
ดุกดิกตัวใหญ่ได้เสื้อผ้าน้อยใส่ก็ได้เด้ บอก ต้องสั่งเด็กหน่อยอันนั้นเลย
มาแล้วพอชิตาเมืองชุมแพ
ใจผมแม่แม่ แม่บ้างแม่เอาใจผมแม่
ห้าร้อยกิโลครับ จากกรุงเทพ
โอ้ย
ขอมือหน่อยขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือ อย่าลูกอย่า ขอมือก่อนขอมือขอมือขอมือ ขอมือก่อน เอามือมา มือ ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
ดุกดิกดีใจแฮง
อุ้มขึ้นบ่อุ๋งอิ๋ง อิหยังโด
โอ้ย
โดนอนเมบเลย
บ่แม่นเกลือเกียร์
เยีย เยียแรกค่ะ
อุ้ย อุ้ยค่อยๆใจเย็นๆหมาก็ใจเย็นๆคนก็ใจเย็นๆ
อุ้มขึ้นบ่ อุ้ยเมื่อวานกับมันสองมันห่อน เอาเข่ามัน
แม่นมันสิฮีทสตูกตาย
เอาเอาเอาผ้าเย็นในตู้เย็น
นี่ถือว่ามาถึงเร็วอยู่เดะ
เอาน้ำขวดน้ำขวดน้ำเย็น
บอแซ่ผ้าเย็นมันไว้เอามาปุ๊บมันเข้าไปนอนเมบทับไปเลย
เอาขวดน้ำเย็นแล้วก็เอาผ้าพัน
ขนาดพัดลมแอร์ยังเอาไปอยู่
นึกว่าสิมาฮอด
ขวดขวดน้ำแช่น้ำแข็งแช่สองฟิตไหมแม่
สี่โมงเช้า
นั่นแหละผ้าเย็นมันแซ่ส่งขีดไว้
มาฮอดเร็วอยู่
มันสิได้โดนกว่าขวดน้ำ
พอจะดึงออกปุ๊บมันมีสองผืนเปลี่ยนกันอยู่ มันไปเมบเลย
เด็ก
ลิ้นมันนี่ออกน้ำลายนี่หยด แบบคือสีซอกนะ
พอลงมา
พอแต่เอามาใส่เออมันก็ดีขึ้น
ลงมา นี่จังสีเอาให้มันเลย
พูดเลยหลังของมัน เปิดแอร์แล้วก็ เดทด้วย
เสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าเก่ามาแลกไปเด้อ
โอ้ยเห็นไหมลูกดิตก
เสื้อผ้าเก่ามาแลกไปนะครับเด้อ
ลูกเด็กตกใจเสียง
เออ
ลูกดีแค่หนามงกไหม
เออข้างหน้าก็เตรียมขวดขวดขวดเก่าไว้นะครับขวดขาวขวดเก่าก็เตรียมไปเด้อ
จะไม่ไปสรรหามาเนาะ
มันยานพ่อชีตาเสียงพ่อน่ะ
เราคอยทางที่นางรอง
คอยทางอย่างพูดอีกคนนึงนะพ่อ
พันหนึ่งพันหนึ่งสองพัน ลองพันหนึ่งสองพัน
อุ้ยได้ป่ะ
ที่เหลือ สองพัน
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทักถามตลอด ว่ามาถึงไสแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับ
โอดยังโอดยัง
ระยะทาง
เงียบเลยวะ
ก็ไกลพอสมควรครับ มื้อนี้บ่มีงานก็จะได้พักผ่อน
โอ
นอนอิ่มอิ่ม
้
มื้ออื่นก็พบพ้อกันทางอำเภอกันทรลักษ์ครับ บ้านนา
ฮัลโหลไม่มีสัญญาณตอบ จากหมายเลขที่ท่านเรียก
เอาเอามาที่ละสองพันลองไว้แห้งละบักหนึ่ง เอามา
ว่าได้มีสัญญาณเลยเยอรมันเสียงอีก
มาฮอดก็สิร้องเพลงเลยครับ
นะ
สองพัน
นอนในรถมาอิ่มหลาย
เอาพี่หาแล้วงานเข้ากูละไม่น่าเล่นเองเลยเนี่ย เล่นเองเก่งเองนักเลงพอ
มื้อนี้ก็สิได้ ขนของลงจากรถ สิได้ล้างรถล่ะครับ บ่มีเวลาล้างรถล่ะ
ว่ามันจะย่านทางเดือด
บรรยากาศมื้อนี้คือทรงสีแดดแดดแหน่ครับ แดดจ้าแหน่จักหน่อย
เอาคือแบบอันส่งมามันเป็นแบบนี้ ยายย้อมผมใช่ไหม อันนั้นมีแต่ของในห้องใช่ไหม เอา โอ้ย ค่ะก็เห็นลงรถแต่เดียวว่าจะไปใส่
อีหยังวะหรือว่ารถบอกเอารถออกก็ได้อยู่โอ๊ย
เอารถเอารถออกเอาสารมากู้
เอาออกก็รถอันนี้
เอามาล็อกไว้ ล็อกขาตั้งไว้
บ่ได้มาหลายมื้อครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ไป นานกว่าทุกเที่ยวครับ
จอดตั้งหุ่นตัวเราไปจอด กลางเมื่อถึง
โด้ โด้ดีใจ
อุ้ย
เอาสารมากู้อีก
ใช่ไหนใช่ไหน
มื้อนี้แอดมินมานำครับ แอดมิน ครับ
อันนี้มื้อนี้เป็นแม่เตาหรือเป็นแอดมินนี่ เป็น
แอดมินแม่เต๋า
เป็นแอดมินแม่เตา
ปกติแต่ก่อนบ่ทันเป็นแอดมินก็มาอยู่ประจำนะครับ
แมนมาอยู่ประจำนี่แหละเป็นแอดมินกับมาคือเก่านะพี่น้องนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิเซ่อๆเนี่ย
ดูเลย
เอ็นมินเพจปลอมเนี่ยน่ะ
อันนั้นเพจจริง อันนี้เพจปลอม
เนียนบ่
อันนั้น อันนี้ของแท้
อันนี้อันนี้ของแท้
อันนี้ อันนี้แท้แล้วไม่ใช่แค่ดิสแล้ว
อันนี้ของปลอม
อันนี้เป็นของจริงแล้ว
แมน
แต่นั่นยังเป็นของปลอมอยู่
ต้องกลางออกหลายๆหลุด
ยิ่งยาวเลยนะเว้ย
ยิงยาวเลย บ่ได้พัก พักจอดเข้าห้องน้ำหน่อยหนึ่งก็มาเลย
ออกมาตีเลย
เทื่อสิออกมาบ่แม่นตีสามพู้นบ่ออกจากหั้น จอด ออกมาจากงานก็มาจอดอยู่หั้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ